ครั้งที่3ดีนะครับออกมาแล้วครับท่านที่15นะครับ อยู่ยงเภสัชนะครับอยู่ยงเภสัชนะครับท่านที่15นะครับ ท่านที่15ต่อไปท่านที่16นะครับ ท่านที่16ครั้งที่1แกได้พลังจากลุงท้าวดีนะครับท่านที่16ครั้งที่1นะครับ ท่านที่16ครั้งที่2ดีนะครับ ท่านที่16ครั้งที่3เราเยี่ยส่งจุบลายเร็ว โดยจับหลักอุย บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองนครพนมจำกัดนะครับบริษัทประเสริฐผล รุ่งเรืองนครพนมจำกัดนะครับ ขายรถยนต์นะครับ ไม่เรื่องครับ ท่านที่17ใช่ไหม ดีครับท่านที่17ใช่ไหมท่านที่17ครั้งที่1นะครับ ดีครับท่านที่7ครั้งที่2นะครับ ท่านที่17ครั้งที่3เหล่าเอี้ยสู้จุกไหลนะครับเลือกออกมาแล้วครับท่านที่17กระจายเซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับกระจายเซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับเราเอี้ยสู้จุกไหลนะครับ กระจายเซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับ ท่านที่17ใช่ไหมครับต่อไปท่านที่18ครั้งที่1ครับท่าน18ดีนะฮะ ท่านที่18ครั้งที่2ดีนะครับ